มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาได้รับการสถาปนาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระปิยมหาราชของปวงชนชาวไทย ได้พระราชทานทุนทรัพย์จำนวน สามหมื่น บาทในการก่อตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูเมืองกรุงเก่าซึ่งเป็นก้าวแรกของการก้าวเดินมาสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาในวันนี้ ซึ่งการเป็นสถาบันที่เก่าแก่และยั่งยืนย่อมมาจากวิสัยทัศน์ที่ดีตั้งแต่เริ่มก่อตั้งและมีเหล่าคณาจารย์ลูกศิษย์และบุคลากรพร้อมเดินตาม การสร้างคุณค่าให้สังคมผ่านคนที่มีความรู้มีคุณธรรมรักตนเองรักครอบครัวสังคมและประเทศชาติความรักทั้งมวลนี้ผสานกันเป็นความหวังที่ทุ่มเทให้กับคนรุ่นต่อไปในเวลาที่ผู้เริ่มต้นอาจอยู่ไม่ถึงที่จะได้รับรู้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นจริงจังและจริงใจของชาววคจนถึงชาวราชภัฏอยุธยาตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเกียรติภูมิของโรงเรียนฝึกหัดครูเมืองกรุงเก่าโรงเรียนฝึกหัดครูพระนครศรีอยุธยาวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยาสถาบันราชภัฏพระนครศรีอยุธยาสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยายังคงดำรงอยู่ในทุกอนูความเป็นตัวตนของชาวราชภัฏ เฉกเช่นไม้ใหญ่อย่างรากลึกกว้างในวันนี้ย่อมมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งความดีในวันนั้น งอกเป็นต้นกล้าที่บอบบางแต่กิ่งใบต้านลมแล้งจนแกล่งกล้าวงปีแน่นหนามาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เป็นที่พึ่งพาของชุมชนเป็นที่ตั้งอาสมวิชาการที่ลุ่มลึกเป็นที่สร้างจิตสำนึกต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ภายใต้ร่มเงาของสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จิตวิญญาณแห่งความใฝ่รู้ความยินดีความภาคภูมิใจได้สั่งสมถมทวีศักดิ์ศรีที่เป็นนิรันดร์แม้อำนาจแห่งวันเวลาก็ไม่อาจลบเลือน กลับแจ่มชัดสว่างไสวและให้ไออุ่นจากรุ่นสู่รุ่นด้วยปณิธานสร้างสังคมไทยให้เจริญพร้อมทั้งวิทยาการและวัฒนธรรมอันดีงามสืบไป